พี่แพรรี่
ทำไมมันหมุดขาวจังเลยอ่ะ
ใน TikTok นะคะ
โอ้โหฟอร์ดดำเลยอ่ะ
<laughs> ไม่อันนี้มันขาวจังปรับปรับไฟเป็นสีส้มเลยสิพี่แป้ง
เขาถามว่า
กดไปทีนึงอีชายมันแกล้งแน่เลยอ่ะแล้วปรับไปทางโน้น
ไม่อาจจะนอนก่อนพรุ่งนี้ไม่อาจจะนะได้ครับแม่สมหมายครับสวัสดีครับฝันดีนะครับแม่
อ่าพอพอ
แม่จะนอนแล้วเหรอ
เอออย่างนี้ซิ ส้มไปเลยแล้วหนึ่งคืนหน่อยสิพี่แป้งคืนหน่อย
เพื่อนน้องฟอร์ดน่ารักทุกคนใช่
จริงๆเราดำมากเลยนะ
โอ้โห
ใช่ไหม
ดำเลยอ่ะ
ไม่ไม่ใช่หมายถึงว่าปรับไป โอเคได้แหละได้แหละ
เท่านี้แหละ ถ้าแม่ยังไม่หลับแม่จะตอบเลยเดี๋ยวโอนตังค์ให้
อะไร
อืม
มีโอนตรงโอนตังอะไรด้วยอ่ะ
แม่ แม่แม่เขาแม่เขาจะนอนแล้วอ่ะเขาบอกว่าเขาสั่งของแต่ว่าฟอร์ดยังไม่จบไลฟ์ไงฟอร์ดเลยตอบยังไม่ได้อ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเขาไป
อ้าวไม่มีแอดมินเหรอคะมันต้องมีแอดมินนะคะ
มันมีแอดมินครับแต่
แอดมินใช้ใช้โทรศัพท์ไลฟ์ค่ะ
แต่ว่า กำลังไลฟ์อยู่ครับ
ทุกคนไม่ได้มาไลฟ์นานนะคะช่วยกดตะกร้าสั่งน้ำพริกด้วยสั่งทุเรียนทอดด้วยนะคะ
พี่แพรรี่ครับมีคนเมนว่าพี่แพรรี่หนูรักแฟนพี่ค่ะ
อยู่ดีๆเคยตกเก้าอี้ไหม
<laughs>
เอฟ ซี จากอินเดียค่ะลุงพลค่ะ
ไม่ได้ค่ะผู้ชายมีเยอะแยะบนโลกใบนี้ไปหาเอาเอง
ไม่ได้เหรอ มัน มันมันรักไม่ได้เลยเหรอครับ
คนสวยต้องมีแฟนของตัวเองค่ะไม่ใช่แย่งแฟนคนอื่นจบ
ไม่เดี๋ยวขอถามก่อนมันรักไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้จะมาลงมารักอะไร
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้ค่ะ
ก็รักแบบรักแบบน้องอย่างนี้ได้ไหม
ไม่ได้ใช้คำอื่น
เอาทำไมอ่ะ
ใช้คำอื่น
แบบเอ้ยทำไมทำไมคนอื่นรักฟอร์ไม่ได้เลยเหรอ
ชื่นชอบชื่นชมอะไรก็ว่าไปจะมามาลงมารักกันยังไง
อ่า <laughs>
นี่ตอบได้แล้ว
ได้เหรอได้ใช่ไหม
ได้ได้เขากำลัง
สั่งสองอย่างกดยังไง
อ้าวสั่งสองอย่างกดยังไงอะฟอร์ก็สั่งไม่เป็น
มันก็กดทีละอันไงคะคุณขา
กดทีละอันค่ะกดทีละอัน
รักเขยท่าใหม่
เอ็นดูก็ได้ทำไมเคยทำไมทำไมครับ
ภาพซีอีโอลอยขึ้นมาทันที เป็นซีอีโอเหรอ
วิดีโออะไรอ่ะ
ซีอีโอภาพซีอีโอลอยมาทันที น้องฟอร์ดเรียนมบุรีรัมย์ใช่ไหมคะใช่แล้วครับ
อ่า ราชภัฏบุรีรัมย์มีแต่คนหน้าตาดีจบ
พี่แพรรี่ เพื่อนฟอร์ดทำงานให้จนเสร็จเลยอ่ะ
ใครคะ
เปิม
ดีมากพาเขาไปเลี้ยงข้าวเลยไปจบ อันนี้สภาพเพื่อนคือตุยเหรอหรือว่าอะไร
เพื่อนตุยแล้ว
<laughs>
เพิ่มตะกร้าก่อนค่อยกดสั่งอ้าว
ใช้งานหนัก ทุกคนคะหนึ่งพันหนึ่งร้อยคนที่ดูอยู่ช่วยกดตะกร้าสั่งน้ำพริกด้วยนะคะ
กดแล้วครับ
ยังยังยังไม่หมด
อืม
ยังไม่หมด ชื่นชมค่ะน้องฟอร์ดน่ารักมากค่ะ
กินไหม ป้อน
ว่าไง
คนทักมาเยอะเลยอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
<laughs> เดี๋ยวป้อนแน่เดี๋ยวเดี๋ยวอ่าอีกแล้วนะอีกแล้วนะ ไม่เรียบร้อย
อ้าวก็จะกินไง
ฮะ
ก็จะกินไง อ่า
โอเค เมื่อกี้มันไม่ใช่ท่ากินห่อหมกแล้วเมื่อกี้
เออ
พี่แพรรี่ครับพรุ่งนี้ฟอร์ดไปเรียนแล้วขอกำลังใจหน่อย
อืม
ต้องก็เอากำลังใจด้วยเถอะคะไปเรียนหนังสือ
ไปเรียนหนังสือต้องเอากำลังใจครับ
สู้ๆนะคะทุกอย่างจะผ่านพ้นไป
เพราะว่าไปเจอไปเจอคุณครูแบบ น่ารัก
อันดับแรกคือโกนหนวดโกนเคราก่อนเลยจบ
จริงเหรอ
ไปจ้างห้าร้อย
จริงนะ
<laughs> ติดไว้ก่อนนะ
ได้เงินอยู่
ติดไว้ก่อนนะลงมาแล้วค่อยมาเอา
ห้าร้อยนี้อยู่ได้ห้าร้อยนี้อยู่ได้หนึ่งอาทิตย์เลยนะ
อืม
ห้าร้อยนี้อยู่ได้หนึ่งอาทิตย์เลยนะ
หนึ่งอาทิตย์หรือหนึ่งคืนคะ
หนึ่งหนึ่งอาทิตย์ครับ
<laughs> กินเก่งช็อปเก่งขนาดนั้น
จริงๆ ฟอร์ดช็อปเฉพาะช็อปเฉพาะตอนไปกรุงเทพไม่แหละครับอยู่บุรีรัมย์ฟอร์ดไม่ค่อยช็อปแล้ว
ถ้าถ้าเป็นที่บุรีรัมย์เขาไปที่ไหนกันนะ
ถ้าเป็นบุรีรัมย์เขาก็มีแบบตลาดนี่ครับแต่ของมันไม่แพงเหมือนที่กรุงเทพนะ
พาไปตรงนั้นหน่อยได้ไหมที่แบบ ที่แบบไอที่มองไปก็เห็นอะตรงที่ตรงที่เธออยู่อะ ตลาดกลางคืน
อ๋อ ตลาดรถไฟใช่ไหมครับ
น่าไปไหมมีของซื้อของกินเยอะไหม
ของของก็มีเยอะอยู่ครับ
ครับ
มันจะเป็นพวกกับข้าวแล้วก็มีร้านนั่งชิล มันไม่ค่อยมีเสื้อผ้าเท่าไหร่ครับมันจะเป็นร้านกับข้าวมากกว่า
อื
ถนนคนเดินต้องเข้าเอ้ยน้องเค้กนี่หว่า
ม
น้องเค้กคนดังมาดูอ่ะพี่แพรรี่
ใครนะ
น้องเค้ก
ใครอ่ะ
เขาเป็นศิลปิน เอ่อ วงเกาหลีอ่ะ
จริงเหรอ
จริงครับ
คนบุรีรัมย์ปะ
คนบุรีรัมย์ครับเต้นเก่งมากเลย
โอ้เลิศ
คิดถึงน้องเค้กจังเลยน้องเค้กเคยสอนเต้นให้ฟอร์ดด้วย
ไหนเต้นดูที่โชว์ดิ เอ๊ะ <laughs> เอาอันนี้ไม่ต้องสอนนะคะถ้าเต้นแค่นี้ไม่จำเป็นต้องสอนนะคะถ้า step ได้แค่นี้อืม
อายเขาจริงอะไรก่อนเอ้าไม่เชื่อเราลองไปส่องอ่ะน้องเค้กเนี่ยลองไปส่องได้เลยนะครับคน น้องเค้กนะครับเต้นเก่งมาก TikTok เขาแบบโอ้โหดังมาก คนตามแบบกี่ล้านเนี่ย